ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีชาวบ้านพร้อมเซียนหวยกว่า 20 ราย ต่างกำลังจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียน เพื่อแต่งขันห้า พร้อมนำเครื่องเซ่นไหว้เตรียมทำพิธีขอหวยกับพญาจอมปลวกที่ขึ้นในบริเวณตัวบ้านหลังหนึ่ง โดยต่างเชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นามว่าแม่ทับทิม สิงสถิตอยู่ในจอมปลวก หลังจากเกิดเรื่องราวสุดแปลกประหลาดและน่าเหลือเชื่อ จนกลายเป็นที่มาของการซื้อขายบ้านหลังนี้ตามที่เคยฝันทุกประการ สอบถามนางบุญนาค ธงสันเทีย อายุ 45 ปี เล่าเหตุการณ์ประหลาดให้ฟังว่า เดิมทีตนเองและสามีประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดลพบุรี แต่สามีเป็นคนเพชรบูรณ์ นานๆจะกลับมาเยี่ยมญาติสักครั้ง กระทั่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2562 ปลายปีที่ผ่านมา ขณะนอนหลับตนเองได้ฝันว่ามีพญาจอมปลวก นามว่าแม่ทับทิม แต่งกายด้วยชุดไทยโบราณสวยงาม ได้มาหาในฝัน และบอกว่าให้ตนนั้นมาซื้อบ้านซื้อที่ดิน เพราะเคยเป็นสมบัติเก่าของสามี โดยจะมีจอมปลวกขึ้นอยู่ ซึ่งมีแม่ทับทิมเฝ้าไว้ให้ เมื่อตื่นขึ้นมาตนเองก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ผ่านไป 7 วัน สามีก็ชวนมาเยี่ยมญาติที่บ้านซับเปิก ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ขณะกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้น ญาติของสามีบอกว่ามีคนจะขายที่พร้อมที่ดินจนจึงไปขอดูที่บ้านหลังดังกล่าว พร้อมเดินสำรวจรอบบ้าน ก็ต้องไปสะดุดตากับจอมปลวกที่ขึ้นอยู่ข้างบ้าน ติดกับสังกะสี และที่น่าตกใจและเป็นที่ประหลาดใจอย่างมาก ก็คือลักษณะที่เห็นคล้ายกับในฝันทุกประการ จึงนั่งลงตั้งอธิษฐานจิต หากอยากให้มาอยู่ที่นี่ก็ขอให้มีโชคลาภ กระทั่งพอถึงวันหวยออกปรากฏว่าถูกหวยได้รับเงินก้อนโต จึงเดินทางมาติดต่อซื้อขายและทำสัญญาได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ตามความฝัน และตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยก็พบว่ามีโชคลาภถูกหวยอยู่บ่อยครั้ง จนชาวบ้านทราบข่าวจึงต่างพากันเดินทางแห่มาขอเลขเด็ดกันยกใหญ่